เมื่อมีฝนตก แล้วมีแดดออก เราก็จะเห็นสายรุ้งที่มีสีสันสวยงามได้
สายรุ้งจะอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเห็นสายรุ้งก็ต้องหันตรงข้ามกับดวงอาทิตย์
นอกจากรุ้งบนท้องฟ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้ว รู้กันหรือเปล่าว่ารุ้งมีอยู่ในสิ่งของรอบตัวเราด้วย
ถูกต้องในบ้านของเราก็มีรุ้งอยู่ด้วยนะ
แปลกใจกันใช่ไหมล่ะ รุ้งมีได้ยังไง และรุ้งมีอยู่ในสิ่งของอะไรบ้าง เราจะลองให้เพื่อนๆมาทายกันดู
เริ่มจากห้องนั่งเล่นกันเลย
ของสี่อย่างในห้องนั่งเล่น มีอย่างหนึ่งที่มีรุ้งอยู่ เราจะลองมาดูกันว่าวิธีบอยวิธีเกิร์ลแถวเนี้ยเขาจะเลือกถูกกันหรือเปล่า อ่ะน้องไทก้าครับ น้องไทก้าคิดว่าของสิ่งไหนที่ทำให้เกิดรุ้งได้ ที่มีรุ้ง
ซีดีค่ะ
คำตอบของน้องไทก้าถูกต้องครับแผ่นซีดีเนี่ยมีรุ้งจริงๆนี่ไงโชว์โชว์โชว์อ่ะ
อย่างที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าในแสงสีขาวนั้นจะประกอบไปด้วยแสงสีต่างๆอยู่มากมายหลายสี เมื่อแสงสีขาวเดินทางมากระทบกับเส้นบางๆที่เรียงขนานกันบนแผ่นซีดีมันจะเกิดการกระเจิงแสงขึ้นทำให้ตาของเรามองเห็นแถบสีรุ้งได้ครับ
ต่อไปเป็นห้องนอนนะคะ น้องภูมิคิดว่าของสิ่งไหนที่จะทำให้เกิดสายรุ้งได้คะ อันนี้กระจกไหนลองดูสิ
กระจก
อืมกระจกมีสายรุ้งไหม คำตอบที่น้องภูมิตอบมายังไม่ถูกต้องนะคะที่ถูกต้องก็คือนี่เลย นี่สร้อยคริสตัลนี่ อ่าสองคนนี้คิดว่าของสิ่งไหนที่จะทำให้เกิดสายรุ้งได้บ้าง อันไหนเอ่ยหยิบเลย
เอาไปไหนหยิบเลยหยิบเลย อันนี้เหรอ
อ่านี่อันเดียวกันด้วยคิดว่าเพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
เพราะเห็นสี
เพราะเห็นสีสายรุ้งอยู่ด้านใน
คำตอบคือถูกต้องค่ะในสร้อยคริสตัลมีสายรุ้งอยู่ค่ะ
แม้แต่ในห้องน้ำก็มีรุ้งอยู่ด้วย อ่าน้องๆครับน้องๆคิดว่าของอันไหนที่มีสายรุ้งอ่ะ
อันนี้เหรอ มีสายรุ้งเหรอ
จริงนะจริงนะ
นั่งลงได้เลยนะ ลงดูไหมวิวีคิดว่ามีไหม
เหลือ ไม่มี
อ่ะแล้ววิวีคิดว่าอันไหนเอ่ย อันนี้เหรอ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นอันนี้
เพราะว่าข้างในฟองสบู่มันมีสีคล้ายๆสายรุ้ง
คำตอบของน้องๆทั้งสองคนถูกต้องนะครับเพราะในน้ำสบู่เนี่ยมีฟองสบู่อยู่แล้วฟองสบู่เนี่ยก็มีสีของสายรุ้งอยู่ด้วย เอาลองจุ่มขึ้นมาแล้วเป่าดูแล้ว เป่าเป่าอู้นี่ นี่ ได้เห็นรุ้งในสิ่งของต่างๆไปแล้วคราวนี้เรามาทำรุ้งเองกันบ้างดีกว่า
ได้เลยถ้าพร้อมแล้วลงมาทำกันเลย
เริ่มจากหยดน้ำยาเคลือบเล็บลงไปในน้ำสะอาด
พอน้ำยาเคลือบเล็บเริ่มแห้งแล้ว เราก็ใช้ลวดที่เราขดไว้นี้ เอามาตักมันขึ้นมาเบาๆ
เห็นไหมรุ้งทำเองได้ไม่ยากเลย